น้ำขยะอันมันจะป,ปิวไปถ่ายจุน้ำจะปลูกไม่เช่านี่ว่าผักผักยังตัวนี้นฮ,นฮะก็ตัวนี้นายหอมพี่เอ๋อใช้ผักบ่้งจะปลูกใครฝังนนะ่งนี้ฝั่งนี้ผักหอมตัวนั้นผักกะผักบัวยังไม่ได้ปลูกเนาะ เก็บมันอย่างบางผลเอาเก็บมาปกอีกได้อันเอาบัวหดเอาะจัิงๆนะเชียรประหันอีกได้อีกนานนึงต่อไปเบืองผักบัวกันเ h a u ยนเดือนนอพี like ่น้องไงในเดืด้ผักบัว กบสบายดีสบายดีนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิด์สุขูมสุคนเนาะเบอร์จม่งสุงบลวาสเป็นพี่น้องทางพังลาวเนาะกราบสวัสด,ดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกทีนึงผมมาพฟกับช่องยูทูบของว <YouTube, S 2> าวิงสายใจกันด้วยพี่นอ้องเลยนบีชองอีกเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะพี่น้องเนาะเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องพมโฟกับช่องยูทูบของวาวิญญาณมานี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องดาวพี่น้องเข้ามาบรรยากาศตอนเศร้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง ແນ່ເດ e ັດຄືເກົ່າມື້ນີ້ຈະພີ່ນ້ອງນາດືເກົ່ນອງນອງກໍັງຊີອນດີເຮັດວຽກພີນອງຈັໃດລະມເບິ່ງປຊົມກັນພີນອງນາກນະເຊົາມືຮນກມນີ້ນ ตอนออ้าว้าเป็นอะไรลองจอเปน็นฝนเฟืองไปนะไปดีเด้โรงแรมเลยยังหุบกุบกุบจิบไปเลยป่ะได้อ่าแดดชำวันนี้แบบเก่าเนาะแบบเก่าเมื่อวานนี้น มาทางนี้พี่น้องออ<า>ือกินเขากับย่งคือติดเขายังขานียย่ยจะโอยมองดักเจ้ากินเขากับย่งฮะมาย่างน้ำสวยคือสีดำดำต้มบานมั่วกินข้ากับต้มบานมั่วกินแต่มันบอกเด,ดี๋ยวว่ากินข้ากับต้มบานมั่วนะ ขอกระยอมเหมือนเนะขอเราเข้าไปไว้ในพุ่นจะดีได้ติดเขาจักหน่ดดอยหมดขึ้นนะตังไปนะไปในต้มบานต้มเองบ่ต้มบาน โอ้เก่งแค่เห็ดต้มหวานเองก็เป็นโอ้ยใครยังบม่เคยเห็ดจักเถื่อนได้ต้มหวานกินมาแล้วกินมาได้โอ้ยไปลองสีมือชั้นเมนบ่มในหมักขัาวหมักข้าวแกะหวานโรยน้ำข้าวแก้มนนั่นะเต็มถ้วยนั่เลยเจ้าเบิร์ดเลยกินเปรียวบ่กินโดยกินเปรียวอ่าเจ้า สมบานมาทั่วเป่นเรียบร,ร้อยว่าไฟบัในหะยันะต่อยคุแม้นก็ดะตาไปอยู่ตนเกอครัวห้องน้ำอ๋อหองน้ำเนาะเกลือคนี่เรน่าคนะุณเนาะ่นี้เรลอครัวบอกอรยู่ในบอกโอเก็นอคัวเห็ดปักอยู่ในพี่โ,โอ้ อืกอย่างนี้อ๋อยัองเดือยตัวตัวง่ายดอดไฟนี้เนาะกับใส่ดรอดตัวนี้เนาะอ๋อสุงใส่โดนสวิทตัวนี้ใส่ดรอดตัวนี้บ่อืมเมื่อนี้แล้วนะชิมาเ็ดแล้วเนาะมือนี้นะเนาะต้องว อะอใช่พเราเมาื่อวานนี้เรามามาต่อตัวนี้แดงเพชรนี่ยเพชรนี่แน่ทางลุงเราก็ับในห้อเเห็ดวานฮะกับในห,ห,ห้อเป็นเห็ดบอกอเดียวบใช่ใช่อางางมเดลต่อสายอ่คอ้มามาเห็ดนี่มา,ามมเห็นนดหนี่แต่ว่าทาใเดต่อเขารบนดใหญ่ขุ่นเนาะมันไม่ต่อเขาบาญญญานะด กินข้าวกับยังใช่ชานี่น้องดักยังไม่ได้กินอยู่ไปเหตุงานน้ามูอยู่บ่มาเนี้ยไปที่เชาเนาะเดี๋ยวแต่ในห้องนี้กับโตข่าวฮะกับนายดอกไพ่นี้นายดอกตัวนั้นนายลงบอลลต์ตัวนั้นนายไปการงานนายไปฟังนั่นบ่ น่เขาหองมันอ๋อพอพันดุจขางมันเอดตัวนี้นะเพ่อดีง่ายเก็บมาพี่โหลดมายู่นี่นะผมมีไหบอสมีอือหรือว่าเนี่ยมมนง่ายง่ายหล่โหลดหลายกระเมนเทาทีได้เปิดบัตรเดียวเนาะเปิดบัตรเดียวเลยกูห่วเอาเงินเคียค่ายไพมานจะใช่อ่าเยอะเลยแต่ว่า เดือดแค่ว่าโตโตเขาห้องกันนั่นนะซื้อโตมาผิดมาโตแล้วเพิ่นนั่นนั่นแล้วพี่น้่มอืมอืมแล้ช่างพูดแกยังโมมาโรเลยเนาะยังโมเห็นเลยยังโมเห็นเลยกายมาเพื่นเพิ่นก็จะม่อชงใจเพิ่นกึบพี่หนุ่มชงใจเพิ่นกึบเออ chúng ta có những cái khẩu, giản ngàn giản chào non nào đó hùng khẩu hùng khẩu, hùng. Chính khẩu hùng ừ... hùng, hùng, hùng. Hùng. bà đi ra đường đơn bà đi bà đi bà bà đi bà đi bà đi bà จุน้ำขยะมันจะปิวไปนี่ฝ่ายจุน้ำจะปลูกไม่เช่าน,นี่ว่าผักผักยังตัวนี้นะนฮะก็ตัวนี้นยายผนะักหอมพี่เออใช้ผักบ่้งจะปลูกแค่ไหนฝงนั้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ผักหอมตัวนั้นผักกาดผักบัวยังไม่ได้ปลูกเนาะ เก็บมันอย่างบางลพลเราเก็บมาปลูกอีกได้อันเอาบัวหดเนาะมันจังชีนะเสียไปหั่นอีก็ได้อีกนานนึงต่อไปเบืองตบบัวกันเง a u ในเด้นน้องพี่นอ้อไงในเด็ดกับบัวเพิ่งกปลูกเขี้ยนปลูกพักปลูกยางไม่ได้กับเจ้าก็จะได้กินพักเองนะ โมฮักพักกนั่นเอไม่ยังกินมันงัวเหยียบมันไป็นโมหนังโอ้โมงัวเหยียบฮะแต่ไข่มันก็เดิมขึ้นอยู่เด้มีแต่ว่าเราเสียหนะเสียอย่างอกมันก็สิเตก้นเองมันแต่ไข่ก็เคยเห็นในเฮือนนั่นเมสะดวงมัน ใครเอ็นดายครับยังหัวคาเนาะยังม,มีเนาะหัวคาใบามะกรูดยังหัวคาย,า,ายังใบมะกรูดคนปลูกไม่เช่านี่พี่อน,นอ้องดองดาว,ดวราชสิดาห์เห็ดได้เห็ดแห่งผักน้ำบ <c oughs> ริเวณแห่งเอฟซีเบอร์ไา้สิดาห์เห็ดหัวคำเห็ดชายก็มันแดดเนาะเมน เหตุแต่เศร้าวันบัดนั้นโฮมแน่พี่น้องเลยเห็ดตอนนี้บัด,เด,ดเด็ดเด็ดแห้งเลยดิจะว่ามโอนี่กับคนงานขาดไปยักดขาดนด้องเพบอกคนรวนเป็น,นยังบ่บสบายบ่พอสบายน้อยอ่าตากแดดเมื่อวานเห็นปิว่ <laughs> ากันตากแดดเฮ้คนเมื่อวานนี่พี่น้องเลยได้ขาดผู้นึงแน่เหมือน,นี่พี่นอ้องวานเลยเนาะเ,นเด็ดเกิน มืัอนี้ก็บช่วงที่คือการช่ำกับวานโดยคือกันนั่นแหละเบิงเ่งแข็งแด่นนี่เนาะโดยทั้งประเทศแล้วเข่ามาพี่วานนี่บ่ก็นี่เข่ามาอยู่วานเน,ะนาะไหนที่เข่ามาจ่ายเงินค่าไพนี่บ่โดย,โดยจ่ายวานจ่ายแล้วเนาะโดยอืม้ม เดิมเหีอาแล้วประตูเจ้าบัานนี้นอ้ององเลยโดยโอ้คำว่าเขาบอกว่าติดเขาเอาอันมาแต่ตากแดดไว้ก่อนก็นกนดีเด้ตอนนะ่ะประตเะูเดิมห่างเพราะอันเป็นไม่ดิบเลยชิ้แล้วเพื่อน,น่ายกเพื่อน,น,น,น่ายนั่นท้บิดอัดจ,จนเบิกได้เดียวนี้นั่นชองนิ้วเดียวนี่10อย่างเดียวบางคนทั้งนพุ่นย่าง อันนี้อันนี้ก en ็คือกันบล็อกใส่หองใส่กุญแจห้องเบืยองไ้เกาะบางนี่มันห่างมันต้องซื้อไม้มาหม่นี่ต้องซื้อไม้มาหม่ไม้มาหม่มาห้องนี่แหละอันปาดปาดได้มาห้องนี่แหละปาดอีกหมอกหมองตัวนี้หมองตัวเบื้องนี้เบื้องเขาอันใส่ตัวนี้ว่าน้ำเพื่อนอ้ายก็เป็นคือกันไปซื้อไม้ดิบเขาลายมันงามจชมพูชมพาท่าสีขึ้นนี้ ขัดเลยนั่นเขือนไ้ตะกี้ก็ซื้อมาคัดอัดจนว่าให้เขาเฮ็ดให้อัดจนมืออยากไล่พุ่นแหน่ทำบิดเนี่ยมาได้รถดเดี๋ยวนี้รลดช่องเห็นคนยางอยู่ทางในผูกของง่ายยังชื่อแพงนะใบหนึ่งอมื่นชองผูกมันมีลายมันมีลายหง ทาสีทาอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวนี้นะมันห่างรนเพราะว่าเป็นตายชายเงินเนี่ยถ้าห้ามานี่ห้าตากเดดตากเดดว้โกนให้มันแหงให้มันหแหงเดียวห้าจจงเอาม้าเข่านี่ยคัดเ<อ>พราะมันเป็นไม้แดงเด่นเริ่มเริ่มจากแดงคือกันแล้วเนาะอันไม้อันมงึงแยมเจาไม้เคนนี่เนาะเริ่มแดงต่ง <laughs> ตอนน้น้าคิดว่าเอา้ามันคือคนอสีแบบเดียวนี้แบบสีเดียวกันนะ มันอยากห้างคูคูคูปองพี่น้องเลยเพราะว่าไมมันดแมนเป็นไม่ดิบถ้าเป็นไม่แห้งนี่อ่าเขาต้องชื่อมากนะเขาต้องตากเอาเองั้าชวนไลายนี่ยเขาเฮ็ดบานนี่มันเขาบอกไม่แห้งเลยเดี๋ยวเขาต้องมาตากอีกแค่นึงอนเขาจะเข่าหัือน ไม่แห้งเห็ดน,น,นะเวลาเขาตอกกันตัวคาดตัวยังมันนะเขาคอยพุ่นเนี่ยคอยชิดเตาะคอยเรื่ลยนะมันจะแตกเมนนื่อนี้สีขื่นโค้งเนาะขื่นโคง้งใหญ่สีนัวเนะเาะใหญ่สีนัวพังเบิงสถา,านการณ์มันพี่น้องจะคิดได้จำไลเพราะว่ามันฮอนเดะ เพราะว่ามันันบดดมคือบางหันบางหันสีดมดมในวัดแหลกกับบ่อนเป็นได้บัางช่วงนี้มันวัดฉะงัดทางวัดเซนแล้วเขามากับบาชาดีคือเก่าบอมือกลองเพห็นเนาะมีมือกลองเมื่อนั้นนั้นามากับเมียเราเมื่อน,น่ะบาชาดีดิแอ้วบาวเมียเราบอ เออคอยก,กับโบเคยเห็นจเชื่อคน,น,ค,นคนบ้านคอยอยู่ได้คอยห่างโบจักรเพิ่มเพิ่นสิเป็นรุ่นน้อยเ<ด>พิ่นที่เกิดน,น้ำดังนะเอาโบหูจักเพิ่นที่เป็นรุน่นเขาโบเซนนี่แหละโบเซนก็เราจะเป็นรุ่นน้องแต่ลูกเอื้อยลูกน้องลูกเอื้อยลูกน้องกับเบาเวียงนี่ห่างแต่ว่าเราจะเป็นรุ่นน้องไอเราสีรสุนนนน่นเดียวกับเบาวเวียง,ยงไอโบเซน เนนิ่นน่ะสิหายเห็ดตัวนี้เบิดเนี่ยเปนจังสิซื้อเข้ามาเฮเนาะตอนไหนเทือตอนไหก่อนออที่ยางได่ก็จะได้แต่ห้องข้างในได้แห่นี่ยอยตามไอ้เบิ่งนโจะได้แต่ช่องห้องข้างในเนาะมันบอกนั่นเนาะเพราะว่าเฮมันก็แห่ก่อนในน้อยมันปนกับมันดินนะแห่น้อยอืมเอาทรายแบบนี้คข้ามา คำว่าเพิ่นตักเอาน้ำหันเบิดเนี่ย้าเพิ่นสิซื้อดินเข้ามาน่บะบ่ต้องให้เพิ่นถอกเบื้องนี้เด้อบ้ดนีด้ให้เพิ่นถอกทางนู้นพี่โลดบ้านก็เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นสิเอาดินถมอยู่น้ำหันก็คำวาา่าเจ้าอันเอาให้โรงหันตะกี้หันมันก็สิได้สูงขึ้นน้ำเด้อนี่เนาะตะกี้วังนี่ก็ยังอยากดุบอยู่เนะาะนนเอาอัน โถงให้โถงอย่างไรฮาตากบวชบวอย่างมันก็สิสชูงขึ้นน้ำมันต่ำมันเป็นทางน้ำไหลลงเออบัรนากะมันพี่หน้ากะมันชีบ่ได้หลายผ่านมาพี่ได้าบรรพวเพิ่นป่าค้าไดนเป็นมันสีหลายเกี่ยวของคุณเลยเกี่ยวของหน้าเอาื้นทีตัวนั้นเ้อว่าตัวนั้นมันนำเพื่อนน้องจอยมันเป็นตะลุกพดมันเป็นอ่างมันจะเลยอัน ไหลลงมาสู่ลงมาทางนี้ตะกี้เป็นแหงนาเด้อตำแหน่งที่น้องดับน้อยแหงนาใหงน่ะลุกกํามังเออเ<ม>จ้าคืออยากไรบนนี้นะทางบวางพอซาวข้างตันให้นี้เออบบได้เลือกบบตะกี้นะอ่ายันว่าเลือกแบบว่าสิเอาบอลได้ยังัไงตะกี้ยันว่าเลือกโอนยบอได้เลือกอืมเพิ่นว่าเพิ่นสิขายบอลนี้เพิ่นว<อ>่าตีน้อยมีปลาบ่มีปลาอยู่บ่ มันมีป่าหอกอืมันก,กระดุดดุดได้ซื้อดินมาใส่บ้านดจากรถุดนำมาใส่ดินเจ้าโบกบัเจี๋บัเจี๋่แสดงว่าตอบกนี่สิอยู่น้ำคันนาเบิ่งนี่เนาะเห็นบ่ตอบกนี่อยู่น้ำนนนนนคันนาแบนนาบเป็นคันนาครนะับ ตอนเขาดุดอ๋อบม่ได้เนาะตอนโหลดุดตอนนั่นไงเนาะให้เพิ่นออเพิ่นออบไม่ได้ไปนะโอ้คือว่าต่อโบได้ไงปันไดก็จะโหลดเพิ่นไปอยูเออเพิ่นต่ำแล้วเพิ่นต่ำม้นบกตีของเพิ่นป่าโอ้จะไดว่าเพิ่นกระชนอยู่เนาะกรยชุนกระชนมันมันบกตีของเพิ่นกระเล็บป่าอันเนยเมื่อกี้มันมีต่อไม้สักขามนำ น้ำนีนะโดยก็อ,อยู่ทางนั้นเพื่อนกระดุดหมอห้ใหญ่บอต่อม่ใไมครับยัใหญ่อยู่เพราะไม่จะ่ข้ามม,าม,มันมันจีบโอยเนาะไม่บกนี่มันสินเหนียวได้พี่เนาะโดยแต่ว่าเขาออกจำได้จำหนึ่งเลยครับผู้ไดโบเพื่อนบมอเอาผ่านอันผ่านดังในปาน่าก้นก็ทางหลังบ้านแล้วก็มีต่อให้เพื่อนออกก็ออกมาได้ครับไมวกลัของเองบอกนะยังไม้กลอวยูนหันอยู่ใช่ทางหลังบ้านมันมีต่อเออ โตใหญ่บ่ใหญ่อยู่น้ำปลาหยางบ่โดยนะยืนหันเลยเกีเ่ยงยาวก็ดีทั้งน้องเอาไฟจุดไฟจุดแต่มันยุบลงเนาะโดยมันยุบลงอืมอืมอ่ากินนงเลยยังคนยังโบดเ,าาเดลขวเขาเดลวนะแต่ว่าก็เริ่มเบาบางไปน้ำเนยแล้วเพราะว่าเขาเริ่มปั่นลายเลย โดดก็คือบ่ได้เห็นเขามาแกะเอาคนไปเกี่ยวเขารับจ้างเดี๋ยวนี้เนาะว่ามันอยากแล้วเนาะอมันอยากแล้วไรอแต่ทางนี้บ่ค่อยมีของเงินเนาะมือมืมีมีแต่เขากลางเขาโลเรียกวา่าโบฉันาแม่เท่าเจ้าคุณนะมีบันตูมนะ่ะแล้วแล้วโอ้ยังบ่ได้ปัน่นอืม่มถ่ายโด,ดฉีโดดปั่นเนาะ มเมถาวรในผู้เจ้าอยู่น้ำเพลินเพลินเคยมาอยู่บ่เพ่อนมาเพิ่น,านยางไปดงเพิ่นก็นมาเวงานไปดงไปดงแค่นะดอยู่น่เอ้าบ้านตูมก็มาดงบ้านพี่บ่โอ้แสดงว่าว,าวา่าง่ายว่ามันมันเป็นโซนเกี่ยวมาส่เนาะ<อ>เขาเขาออกไปพุ่นยุทธทางหลดจากเนาะ<อ>แต่ว่าเขาต้องขี่จับเขามาพี่คือเก่าขี่จับมันลดจากลัดพี่ก็ได้ มีทางลาดโบยู่นี่ลาดลได้แต่ถ้าดำนาเราไปไม่ได้แต่เน้นเราไปได้อืทางโอ้บอกง่ายว่าย่มแดงนี้ลาดไปทางนี้ก็ได้โลาดได้เอาน้ำหัวยได้ใช่น้ำหัวยเพียงระแคงโอ้โดยโดยย่ำฝนนะมันมูมีขัวบ่มูมี่มูมีขัวอืมีแต่ขัวไม่ผระบานสองลำนะครับคนไต่ยนะอืออืออือโดยแต่ว่าย่มแดงนี่รถลาดไล่เนาะ โดยไปได้ไงรถไทยไ,ไ,ไ,ได้จะไปไรบอรถไทยรับไปได้ข้าไปพี่น้ได้สุก <c oughs> มันชนันบอโดยมันชันคารมาพี่นําประไรุกโอ้ืึหึพี่น้องเลยนะน้องพี่น้องเนาะคลิปนี้กับประมาณนี้แหละพี่น้องเลยมาอัปเดตท,ทั้งบ้านทั้งเพื่อนของน้องลาวรอบเศร้าเนาะนะมีแต่ว่าจสียหายเพิ่ไปหาเห็ุเบียง oh. เหตุงานาน,น้ำม,มูก่อนพี่น้องเลยเนาะนอัปเดตให้เอฟซีเบิง้งมีแต่ว่า พักันเห็ดเนี่ยใส่หมวกใส่กุ๊บเสือเห็นยาวใส่เน็เด้อเสือเห็นยาวเด้อนอ่ามันโอนมันเด่นเฮงพูดจังหน่อยบอดสบายพี่น้องเทด้ดอย่างใดก็อยู่ดีไม่เฮงน้องดาวไงสบายดีโดยพี่น้องเลยเนาะน้องเท่กับบอดสบายเพื่อนว่าตากแดดพอดเมื่อวานนี่มารอบเศร้าพี่น้องเลยน้องดาวเพิ่นปลูกพักแล้วมีแต่ว่าพังเบิงว่ามันเสียหอกหรือโบเราอานเป็นน้ำคุณหรือ่ามันบอก ดอกบัวคือว่างามอยู่ละปุกแต่เพิ่นสิปลูกแต่เจ้าๆเพิ่นบ่ปลูกให้คนเบิ่งเพิ่นลักปลูกเพิ่นลักเออเพิ่นส้อนแดดเพิ่นาเพิ่นลักปลูกไปเฮ็ดงานนุงสร้างเนาะเฮ็ดช่วยกันมันแล้วมันหยังแล้วก็แน่ีทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยินไปเียกอยู่มาฮดแต่มื้อเช้านี่ก็ฮดคู่มือได้เพิ่น มังเจอยนะเดี๋ยวเราสีไปกันถ่ายพ่อเมีพี่น้องเบิ่งทางเขือนน้องสายลาอีกจั่หนึ่งพี่น้องเลยโตกตโตตัวนี้ได้น้องดาววอลโตใหม่เมนอดีโตนี้ พี่น้องก็ถ้าํามเบื้องนี่หนะ่อยสีชูงพอดีโอเคถ้าได้ดินมาใส่อีกน้ำหนีจักรถหนึ่งนี่ยังทีอพอดีนะเราเอาดินของน้ำเราปั๊บออกมานีเด็กผู้ริขอะไรระลับนี่เลยในน้ำน,ะ,นะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้กับบูมี่ยังลายถ้าว่าพิพาดการได้ก็ต้องขอโทษขอไปแตล,ลายเนาะอ่ะ มาก็เข้ามาได้ได้ผมแนวเขายังบ่มีใจประตูใหญ่เนาะพี่น้องทุกวันยังเฮ็ดอยู่พี่น้องไอประตูแต่ว่าเวียงยังหนาสีอันนั้นเบิดพุ่นจังสิได้หายทางเพิ่นเคียงอันเทตัวนี้แล้วเบิดเททางเทยังแล้วจังที่เอาขึ้นมาเอาประตูมาเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้กับบุมี่ยังได้แต่ว่าพิาพากการได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะขอกล่าวคำว่สาสบายดีสาบายดีพักกุกคนเด้อเนาะ